ถ่ายรูปคน
หนูหนูเอานมใส่นี่แล้วพี่ช่วยอ่าโอเคเขาจะเปิดเปิดเมนูโกโก้อาม่ากัน
ถ่ายรูปคนชงดิ ถ่ายรูปคนดิ ถ่ายรูปคนดีกว่า
ถ่ายรูปคน
โกโก้อาม่าเป็นไงวะ
เห็นนะรูปหล่อสงสัยแล้วโกโก้มาเป็นไงวะ
ติดปั้นอี อีกลับไว้ ไง
สงสัยเป็นไรสงสัยเนี่ยนักวิทยาศาสตร์นะครับ
หนูกระแทกแก้วนี้ให้หน่อยให้เป็นคลิปเป็นคลิปหน่อยโอเค
ไม่มี
ช่วยกันทำมาหากินแป๊บ <laughs> กำลังทำโกโก้อาม่า
เอออยากรู้เหมือนกันนะยืนดูก่อน
กำลังทำโกโก้อาม่ามันเป็นเมนูดังในตำนาน
อ๋อ
โอเคขอบคุณมาก
ถ่ายรูปคน
หนูหนูเอานมใส่นี่แล้วพี่ช่วยอ่าโอเคเขาจะเปิดเปิดเมนูโกโก้อาม่ากัน
ถ่ายรูปคนชงดิ ถ่ายรูปคนดิ ถ่ายรูปคนดีกว่า
ถ่ายรูปคน
โกโก้อาม่าเป็นไงวะ
เห็นนะรูปหล่อสงสัยแล้วโกโก้มาเป็นไงวะ
ติดปั้นอี อีกลับไว้ ไง
สงสัยเป็นไรสงสัยเนี่ยนักวิทยาศาสตร์นะครับ
หนูกระแทกแก้วนี้ให้หน่อยให้เป็นคลิปเป็นคลิปหน่อยโอเค
ไม่มี
ช่วยกันทำมาหากินแป๊บ <laughs> กำลังทำโกโก้อาม่า
เอออยากรู้เหมือนกันนะยืนดูก่อน
กำลังทำโกโก้อาม่ามันเป็นเมนูดังในตำนาน
อ๋อ
โอเคขอบคุณมาก ผสมโกโก้ กับเอ่อโกโก้ผงโกโก้สดกับนมข้นหวานให้ได้อัตราส่วนพอเป็นครีมข้น ผสมจนอ่า ละลายเป็นเนื้อเดียวกันตัวนี้จะเป็นเหมือนครีมจะมีรสชาติหวานมัน ข้นจืดเติมในนี้
เอาหลอดเรื่องไหนจ้า เดี๋ยวก็ทิปไปน้องมาด้วย
อ่าประมาณกะว่าได้แก้วหนึ่งอ่ะอ่า ทีนี้น้ำน้ำแข็งเติมเกือบเต็ม
ไปไหนเนี่ย โชคดีแล้วกัน
ทำทำครีมเสร็จแล้วทีนี้ก็ผสมเขาเรียกนมผสมให้เอานมนมจืดกับ นมข้นจืดมาผสมกันในอัตราส่วนประมาณหนึ่งต่อหนึ่งแล้วในปริมาณประมาณหนึ่งแก้วเนี่ย เสร็จแล้วก็เอาโกโก้บางส่วนหยอดไว้ก้นถ้วยทนก้นแก้วแล้วก็เติมเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว อ่าแล้วก็เอาโกโก้ส่วนที่สองแบ่งใส่แบ่งใส่คลุกคลุกคลุกกับน้ำแข็งแล้วก็ท็อปราดโกโก้ข้างบนแล้วก็ราดนมสดตามก็จะได้โกโก้ในตำนานอร่อย